อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องกินเที่ยวไปเรื่อย channel อ่ะวันนี้วันหยุดอยู่บ้าน เดี๋ยวจะมาทำอะไรกินดู เห็นมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่กำลังฮิตใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เออกำลังฮิตนะ ไอ้ปั่นปั่นเขาเรียกว่าอะไร
นม นม นมหมีปั่น
โอ้ปั่นนมหมีปั่นนมหมีปั่น เดี๋ยวมาลองทำกินอยู่บ้านวันหยุด น่ะมาเดี๋ยวก่อนจะไปดูวิธีการทำลองผิดลองถูกกัน ก่อนจะไปดูวิธีการทำ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นี่ก็ ทำกินอยู่บ้านนะ อ่าไปไหนมาไหนลำบากช่วงนี้ ต้องคอยระมัดระวังทุกอย่างไม่จำเป็นก็ไม่อยากออกจากบ้าน งั้นก็ทำกินกันที่บ้านปะเดี๋ยว มาดูวัตถุดิบกันนะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก็จะมีอะไรบ้าง นี่มีนมหมี นมหมีไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่เราซื้อมาทำเพราะมันจำเป็น เออ นมหมีแช่ แช่แข็ง แช่แข็ง จะได้เนื้อประมาณนี้นี่ เปิดแล้ว นี่จะได้เนื้อประมาณนี้ เออ นะ แล้วก็มีนมข้น ก็ไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะ ก็ไม่เห็นมีอย่างอื่น หรืออาจจะเติม นมที่ไม่แข็งนี่ด้วยก็ได้เนาะ เออ มันจะได้ปั่นๆ มา เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเฮ้ย อันดับแรก นี่ นี่นี่ เทใส่ก่อน ลงไหม ไม่ลง เป็นก้อนเลย มันแข็ง มันแข็ง เอาให้มันลง โอ้ แข็งอยู่ แข็งอยู่ โอ้โห เราเจาะผิด อืม เอาฝาออกเลย ฮึบ อ่า <coughs> มันคมนะ เวลาทำก็ระวัง มันเปิดแบบนี้คม ถ้าใครมีเครื่องเปิดอ่ะ โอเค ตัวนั้นไม่คม แต่นี่ไม่มีเครื่องเปิด เออ อืม อ่า มา นี่ เอาลงแล้ว อืม มา เดี๋ยวเรามาเติมให้สักหน่อยนึง ความหวาน ใส่เยอะไหม
นั่นแหละ
พอแล้วนะ
ไอ้ประมาณนั้นครึ่งหนึ่ง
นะ ประมาณนี้นะ
จะหวานเกิน
เดี๋ยวมันหวานเกิน เพราะไอเนี่ยมันมัน เราต้องการความหวานนะ นั่นหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ความหวานกับไขมัน ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย อ่า อืม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึง ของเหลวของเหลว นี่ก็เป็นนมนั่นแหละ นมหมีนั่นแหละ อืม เติมไปหน่อยนึง อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวมาปั่นดูว่ามันจะออกมา หน้าตาจะเป็นยังไงนะ อ่า แผนกชิมเรามีอยู่แล้ว ตากล้องเราแผนกชิมอยู่แล้ว นี่นะ อืม อ่ะ ปั่นนิดเดียว แต่ไม่นั่นเท่าไหร่เนาะ มันไม่ เป็นเหมือนสมูทอ่ะ
อืม
เนาะ
อืม
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะมีอันที่แข็งกว่านี้อยู่ เดี๋ยวจะมีอันที่แข็งกว่านี้อยู่ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มันไม่เหมือนในนั่นน่ะ เออ นั่นอยู่เนี่ย
อืม เป็นเกล็ดๆอยู่
เป็นเกล็ดๆอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่แข็งเท่าไหร่ มาลองชิมกันว่ามันจะมีความหวานขนาดไหน มา เสร็จแล้วนี่ อืม อืม มันเป็นเกล็ด เป็นเกล็ดนะ เออ อร่อยดีเนี่ยว่ะ พอปั่นแล้วมันจะมีความหวาน ความหวานของนมข้น นะ แล้วก็มีความเย็น แล้วก็เป็นเหมือนเกล็ด แต่ก็ไม่ เหมือนอะไร Slurpee เนาะ ใช่ไหม
อืมสเลอร์ปี้
Slurpee ในเซเว่นอะนะ มันก็ไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามีความเย็น และมีเกล็ด และมีเกล็ด เก็บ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  <laughs> เหมือนทรายอยู่ อืม ได้อยู่ แต่ว่าต้องให้มันมีความเย็นมากกว่านี้ มา เดี๋ยวมาลองดูตากล้องชิมกัน ว่าจะมีรสชาติแบบไหน เอาตากล้องลองดิ
หวาน
อืม
<laughs> อร่อย
เออ มันไหม มันแน่แหละ ของเนี้ย แต่มันไม่เป็นเกล็ดเนาะ
อืม
เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะเป็นแบบเกล็ดเกล็ดวะ
ก็แกะไอ้ตัวที่ เป็นน้ำแหละใส่ถุง
พอออกมาปุ๊บมันเย็นเลยเนาะ
อืมแต่อร่อย
มันดีได้ อ่ะ ตากล้องบอกมันมันหวานหวาน อืม มีน้ำแข็ง อืม อร่อยดี มันหวาน ไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองทำอีกรอบนึง เดี๋ยวหากระป๋องที่มันเป็นน้ำแข็ง แล้วลองมาปั่นดูว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองปั่นอีกสักแก้วนึง ผม ปั่นเป็นแก้วนึง นี่ เป็นก้อนเลยนะ อันนี้ก็ออกมาจากแรกเลย จากที่แช่แข็งเลย จากตู้เย็นเลย นะ เมื่อกี้ใส่นมเยอะไปหน่อยเพราะงั้น ตากล้องบอกหวาน พอแล้วพอพอพอ นี่ ใส่นมน้อยลงมาอีกนิดนึง มา เดี๋ยวมาปั่นกันดูว่าจะเป็นยังไง มาลองดู มา โอ้ ไม่ว่าไปเวลามัน ปั่นมันก็ไอ้นั่นเนาะ อืม มาดูว่ามันจะ smooth ไหม
เออตัวนี้แข็ง
เออเนี่ยนี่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  มันจะเป็นแบบเนี้ย เออ ลักษณะเนี้ย เนี่ยเนี่ย อืม
ตัวนี้ไม่ได้ใส่ตัวอันนั้นไง ไม่ได้ใส่ตัวเป็นน้ำ
อ๋อ เออ เราไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มเนาะ เราไม่ได้ใส่นมเหลวเข้าไป อ่า ก็ <coughs> แก้วสองก็จะมี <coughs> นี่นะ ความเป็น smooth อยู่ แต่ยังไม่เข้าขั้นถึงเหมือนไอติม เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะเหมือนไอติมได้วะ อืม อร่อย อร่อย เอา ลองชิมดูตากล้อง
อืม อร่อย
หวานข้นนะ <coughs> นะรสชาติก็จะ มัน หวานนิดๆแก้วนี้ใส่นมน้อยลงมาหน่อยนึง แก้วแรกอะใส่นมเยอะมันเลยหวานมาก นี่หวานนิดหน่อย มีความหวานแต่ความมัน ความมันเยอะมากเลย อืม <coughs> อ่ะนี่ก็ อีกแบบนึงไม่ต้องอะไรมากมายเนาะแค่เพิ่ม รสชาติที่จริงอ่ะมันก็เปิดแล้วก็กินนะปกติทั่วไปแต่ว่านี่มันก็ได้รสชาติ อีกแบบนึง คือได้แบบความ smooth ของมันนะเนาะแล้วก็เพิ่มความหวานเข้าไปนิดนึงเพราะปกติแล้วตัวนี้จะเป็น
จืดๆนม
นมจืดนะมันจะเป็นนมจืดนี่ไขมันต่ำนะ
มันอย่างเดียว
มันเป็นไขมันต่ำเป็น
low fat
low fat นะเนี่ยกระป๋องสีฟ้ากระดาษสีฟ้าเนี่ย low fat แต่ <coughs> เพื่อเพิ่มรสชาตินะเพราะว่าเนื่องจากเราเอามันไปแช่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็เลยเลยต้องใส่นมข้นเข้าไปสักนิดนึงเพื่อให้มีรสชาติหวานขึ้นมา อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็อย่าลืมนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะทำกินเองที่บ้านทำง่ายๆสบายๆตื่นเช้ามาปั่นแป๊บเดียวได้กินเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิป อ่าถัดไปเนาะมันจะได้แจ้งเตือนอ่าคลิปนี้ก็โอเคครับกินเที่ยวไปเรื่อย channel นะครับสวัสดีครับผม